สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2566 วันเสาร์นะครับ เราจะมาสแกนหุ้นกันนะครับ สแกนหุ้นจาก Condition ที่เราจะกำหนดให้เป็นจังหวะดังต่อไปนี้นะครับ เข้าไปในเมนู Market Scanner นะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ โดยจะใช้ราคาล่าสุดก็คือ 3 บาทถึง 0 ถึง 3 บาทนะครับ ราคาระหว่าง 0 ถึง 3 บาทหุ้นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ต้องมี volume ตั้งแต่ 5,000 5 5 5K ถึง 1 billion นะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบวก 10% ขึ้นไปถึง 100 แล้วก็ 1 เดือนก็บวก 10 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ต้องบวก 2%ขึ้นไปถึง 100 นะครับ แล้วเราก็ MACD จะต้องยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI ก็ไม่เกิน overbought คือตั้งแต่ 50 ถึง 68 นะครับ ก็ได้มาประมาณนี้ก็กด Run Screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้หุ้นดังที่เห็นนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะเรียกใส่ indicator ที่เราใช้ดูประจำเพื่อดูความเป็นไปของราคานะครับ แล้วเราก็เก็งกำไรตามจังหวะของเขานะครับ ซึ่ง TITLE นะครับหุ้นที่มีขนาด 2.82 บาทนะครับ อันนี้ก็มีจังหวะ sideway ขึ้นไป แล้วก็ยังคงจะต้อง sideway ต่อไป เพราะเห็นได้จากอะไรนะครับ เห็นได้จาก MACD ยังคง sideway กลับขึ้นไปนะครับ เราก็จะยึดหลักโดยดูตามจังหวะ MACD นะครับ ถ้า MACD sideway ขึ้นไปก็คือถือว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ มี volume เข้านะครับ 3.39 million นะครับ volume ภายในนะครับ RSI ก็อยู่ที่ 59 นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ราคาก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ โดยมี parabolic SAR อยู่ด้านบน ตัวนี้ก็เหมือนกับว่ากำลัง sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ออกด้านข้าง ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีโอกาสทำกำไรต่อไปได้หรือเปล่าก็ไปดู time frame week หรือ time frame month แต่ว่าเราดูจังหวะของการเคลื่อนที่สั้นๆ ก็จะเป็น time frame week นะครับ เขาก็บอกว่ามีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ ราคาก็จะยืนอยู่บนเส้น linear regression ด้านบนนะครับ ก็มีโอกาสที่ค่อยๆ พุ่งขึ้นไปที่ 3.10 บาทนะครับ ก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปสูง แล้วก็มีการปล่อยให้มี ให้มี แมงเม่านะครับ ท่านนักทุนที่ติดอยู่บริเวณนี้ก็ใจเย็นนะครับ ราคาเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อาจจะไปถึงหรือเปล่า 3.7 หรือเปล่า ต้องไปดูที่ time frame month นะครับ ไปดู time frame month กันนะครับ ช่วยได้หรือเปล่านะครับ time frame month ก็บอกโอเคนะครับ ประมาณสัก 2-3 เดือนก็โอเค ราคาก็จะไปใกล้ๆ เดิมที่เดิมนะครับ โอกาสที่จะขึ้นกลับขึ้นไปก็มีโอกาสนะครับ ฉะนั้นก็ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ แต่ว่า ถ้าดูโดยทั่วไปก็คือเมื่อเขา ต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จเขาก็ต้อง sideway down ลงมานะครับ แต่นอกเสียจากว่าเขาจะ sideway ไปด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแทนเพื่อเปลี่ยนเทรนนะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถเปลี่ยนเทรนเขาก็จะ sideway ไปด้านข้างแล้วเปลี่ยนเทรนให้เป็นจังหวะ sideway up แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักทุน นะครับสำหรับ TITLE นะครับ ก็มีโอกาสเป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ TITLE จังหวะเขามีโอกาสจะ turnaround กลับขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ต้องอาศัยระยะเวลา มากหน่อยนะครับสำหรับ TITLE นะครับ ตัวที่2นะครับ CF C Face นะครับ อ่านว่า C Face นะครับ ก็เป็นจังหวะค่อยๆทำกำไรขึ้นไป แม้ว่าจะมีการหยดตัวลงมาประเด็นก็คือต้องดู MACD นะครับว่า ยังคงจะมีโอกาสทำกำไรขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ RSI ก็ มีโอกาสพุ่งขึ้นไป แล้วก็volume ก็เริ่มเข้านะครับ เห็นได้ว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ยังคงทำกำไรได้ต่อนะครับสำหรับ C-Face นะครับ ก็ ดู Time Frame Week ยืนยันว่าโอกาสจะทำกำไรต่อไปนั้นเป็นอย่างไร ก็ราคาก็พยายามยืนเหนือเส้น200วันนะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือเส้น200วัน แล้วราคาก็เปลี่ยนเทรนจาก linear regression ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ มั่นใจด้วย time frame มันนะครับว่าโอกาสราคาก็ พยายามจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ยืนเหนือเส้น200วัน ก็กำลังจะค่อยๆเลือกข้างนะครับ ค่อยๆจะเดินทางแล้วก็เลือกข้าง ก็อาศัยเวลาอีกหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ แค่ดูผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 4 ว่ามีกำไรต่อเนื่องหนุนต่อเนื่องราคาก็ จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้คือตัวที่ 2 ถัดมาตัวที่3ศรีมิตรนะครับ ศรีมิตรนะครับก็ จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันได้แล้วนะครับ ก็พยายามยืนเหนือกว่าเส้น2ร้อยวัน แล้วก็พยายาม sideway ขึ้นไปนะครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป และทำกำไรขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับเห็นได้จาก MACD sideway ด้านข้างถึง sideway up RSI ก็ sideway ไปที่ 66 เพราะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปได้อีกเล็กน้อยนะครับ โดยมี Parabolic SAR ยืนยันอยู่ด้านล่างว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ดู time frame week ช่วยว่ามีโอกาสทำกำไรอย่างไรนะครับ ก็จะค่อยๆเดินทางขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันก็จะไปที่ 3.20 บาทนะครับ ระยะอันใกล้นี้นะครับ สำหรับ ศรีมิตรนะครับ ดู time frame เดือนช่วยก็เป็นจังหวะ จะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ลงมาต่ำสุด ก็จะค่อยๆ ขึ้นไปสูงสุดตามจังหวะ อันนี้ต่ำสุดเรียบร้อย ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดเรียบร้อย แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไป เป็นจังหวะ life cycle แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสกำลังกลับมานะครับสำหรับตัวศรีมิตรนะครับ ถัดมานะครับ ABM นะครับ ABM ก็กำลังเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหุ้นที่กำลังเปลี่ยนเทรนแล้วก็ ในวันจันทร์หน้าก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะว่า วันนี้เป็น doji ที่กำลังตัดสินใจ เป็น doji ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ โอกาสที่จะราคาขึ้นต่อไปถ้า volume มามาก ก็ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ก็นักทุนก็ลองดูนะครับ MACD นะครับ sideway ด้านข้าง RSI ขึ้นเกือบชนหรือเกือบขึ้นไปชน overbought แล้วนะครับ เมื่อชน overbought ก็จะต้อง sideway down ลงมา แต่ประเด็นคือราคาเขายังคงทำกำไรแล้วก็ sideway ตัวนี้จะ sideway ออกอยู่ในกรอบหรืออยู่บริเวณ linear regression ไปเรื่อยๆนะครับทำกำไรไปเรื่อยนะครับ นี่คือ ABM นะครับ ยืนยันด้วย time frame week นะครับว่ายังคงจะสามารถทำกำไรได้ต่อไปสำหรับ time frame week time frame month 3-4 เดือนข้างหน้าก็จะเป็นจังหวะที่ค่อยๆสูงขึ้นไป จังหวะของเขาก็คือเป็นไปตามจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ก็คือ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดจังหวะถัดไปก็จะต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น จังหวะถัดต่อจากนี้ไปคือจะทำกำไรนะครับของ ABM นะครับ ก็ลองดูนะครับท่านนักทุนลองพิจารณาดูนะครับ ก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ มาที่ EE นะครับหุ้นขนาดเล็กนะครับ 0.39 นะครับ โอกาสก็กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ ก็ราคาเราก็เพิ่งสแกนเจอว่าจังหวะของเขากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ โอกาสจะมีโอกาสชนเส้น2ร้อยวันนะครับ เพราะว่า volume เข้านะครับ แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นนะครับ แม้ว่า RSI จะ sideway ขึ้นไปชน overbought นะครับ เพราะฉะนั้นราคาตัวนี้ยังคงยืนยันว่าจะทำกำไรต่อไปนะครับเราก็จะเปลี่ยนเทรนได้ถ้า ราคา sideway ไปสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์จะเปลี่ยนเทรนจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ สลับ EE นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ E J AJA นะครับ AJA นะครับ ก็ดูจังหวะดูเหมือนกำลังจะ sideway ไปด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ด้านข้างแล้ว sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับทิศทางการเคลื่อนที่ของราคานะครับ พยายามที่จะขึ้นเหนือเส้น2และวันนะครับ ตัวนี้ต้อง พุ่งพ้นเส้น2และวันนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาพยายามรักษา sideway ด้านข้าง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเทรนจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไป ก็เห็นได้จาก MACD กำลัง sideway ด้านข้างนะครับ RSI ก็อยู่ใกล้ๆ overbought นะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสเราก็ต้องดูที่ time frame week ว่าเขาบ่งบอกว่าจะทำกำไรได้ต่อไปใช่ไหม เพื่อยืนยันก็ น่าจะทำกำไรได้ต่อไปแล้วกำลังเลือกข้างนะครับ โดยการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วราคายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็ sideway ขึ้นไป ก็พยายามที่ยืนอยู่เหนือเส้น2และวัน เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆประจวบเหมาะก็คือมันจะค่อยๆ sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ค่อยดึงราคาของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็เป็นไปตามจังหวะของ MACD นะครับ จะพุ่งขึ้นไปชนเส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับ ก็จะไปใกล้ๆ overbought นะครับ ก็เป็นแนวทางทิศทาง ซึ่งเราสามารถที่จะบอกให้ท่านรับทราบก่อนว่าราคาหุ้นกำลัง sideway ขึ้นไป เราก็ต้องรีบเข้าเก็งกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลาเหล่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไปเสร็จมันก็จะ คือ มันราคาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เสียดายถ้าเกิดไม่รีบเข้าตั้งแต่ราคาเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ก็เรียนนักทุนให้ลองพิจารณาดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะว่ากำไรเป็น สิทธิของตัวท่านเองนะครับดังนั้นก็ฝากเอาไว้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือกดติดตามกันไว้นะครับ ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ